ถ้าฝากสลากออมสิน 100,000 2 ปีจะได้กี่บาท สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เพื่อนๆ Q มีอะไรจะบอกไว้ Q ได้ไปฝากเงินนะ ในสลากออมสินนะครับ 100,000 บาทเป็นเวลามา 2 ปีแล้วนะ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้กำไรจากการที่เราฝากเงินตั้ง 100,000 เนี่ยกี่บาทครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะบันทึกหน้าจอให้กับทุกๆคนได้ดูเลยนะครับ ว่าผมอยู่ใน แอปของธนาคารออมสินเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ฝากไว้ตั้งแต่ทำงานประจำเลยเนาะแต่ตอนนี้ก็ออกมาจากงานประจำ2 ปีแล้วนะครับผมตอนแรกเนี่ยที่ฝากเงินก้อนนี้ไว้นะครับอย่างแรกเลยก็คือเป็นเงินสำรองยามฉุกเฉินนั่นเองเวลาเราแบบ ต้องใช้เงินแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะครับก็จะเอาเงินก้อนนี้มาใช้นะครับผมแต่ซึ่งพอนะปัจจุบันเนี่ยการที่เราแบบมีเงินฉุกเฉินไว้เนี่ยถามว่ามันดีนะแต่คิวคิดว่ามันกำลังควบคุมทำให้เราไม่สามารถหาเงินได้มากกว่าหลักนี้เว้ย ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็มีความคิดชุดนี้ขึ้นมาเพราะว่าเวลาคิวกำลังจะหาเงินเพิ่มจากแบบว่าเฮ้ยอยากจะขยับจากเดือนละ6หลักเป็นแบบ6หลักแบบ500,000ล้านหนึ่งเนี้ยคือมันก็จะมีชุดความคิดว่าเฮ้ยเราก็ยังมีเงินสำรองตรงนี้อยู่นี่มันแบบว่าพอคิดถึงเงินสำรองชุดนี้แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าเราจะไปหาชุดหน้าทำไมมองป่ะอันนี้ก็เป็นความสับสนในตัวคิวเองว่าเฮ้ยเราก็มีชุดนี้อยู่แล้วแล้วจะไปหาเยอะแยะทำไมประมาณนั้นอ่ะประมาณนั้นก็บอกไม่ถูกเหมือนกันก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะเอาเงินที่เราเป็นสำรองตรงเนี้ยเราจะเอาออกมาลงทุนทั้งหมดเลยครับในโลกคริปโตเคอเรนซีก็เรามาดูกันนะครับว่า2ปีเนี่ยที่เราฝากกันมาอย่างยาวนานนะครับกับสลากออมสินเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ครับผมเราก็เข้าไปในหน้าแอปนะครับผมแล้วก็กดไปตรงบัญชีนะปากเข้าไปฮะโอเคนะครับผมก็จะขึ้นวิ่งก็คือบัญชีออมทรัพย์ของเรานะเวลาเราถูกสลากนะครับสลากออมสินเนี่ยมันเป็นเหมือนการซื้อหวยนะครับแล้วเราก็จะได้แบบว่า ทุกๆเดือนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราซื้อ 100,000 เนี่ยเรามีโอกาสถูกอยู่แล้วครับ1รางวัลนะครับก็คือ2ตัวท้ายก็คือเขาจะไล่อะตั้งแต่00จนถึง99ซึ่งยังไง2ตัวท้ายเราก็ถูกอยู่แล้วไง ก็ถ้าถูกรางวัลนะครับจะได้งวดละ50บาทนั่นเองแต่ถ้าเกิดแบบมันก็จะมีรางวัลใหญ่แบบว่ารางวัลที่1เหมือนหวยอะรางวัลที่1ในหวยได้6ล้านแต่ในสลากออมสินเนี่ยคิวก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่แล้วกันให้คนตัดต่อขึ้นแล้วกันนะว่าได้รางวัลเท่าไหร่นะก็จะประมาณนี้นะแต่คิวเนี่ยฝากมา2ปี ไม่เคยได้ถูกรางวัลแม้แต่ครั้งเดียวเลยเว้ย มาเรามาดูกันครับว่าสลากออมสิน 100,000 บาทฝากมา2ปีได้กำไรเท่าไหร่ครับผม ถึมได้อยู่ที่ 1,300 บาทโอ้โหเยอะแม่ โหแบบ น้อยมากเลยนะ พูดตรงๆคือที่บอกน้อยมากเพราะว่าอะไรครับในทุกๆปีอะครับ เราสังเกตนะของจะปรับราคาขึ้นอ่ะไม่เชื่อวันนี้คุณลองไป KFC ดูดิถ้าในปีที่แล้วเนี่ย พวกไก่ยังแบบ59มั้งข้าวหน้าไก่เขาเรียกอะไรไก่ยำยำไก่อ่ะ59 62ตอนนี้มัน70กว่าบาทไปแล้วนะก็คือเงินไทยมันมูลค่ามันอ่อนค่าลงอะครับทำให้มูลค่าของมันแพงขึ้นในทุกๆปีไงและซึ่งถ้าเกิดผมฝากมา2ปีได้ 1,300 เนี่ยเท่ากับผมขาดทุนนะครับ มองปะ ขาดทุนนะเนี่ยผมกำลังขาดทุนอยู่เพราะว่าเงินนะครับมันมีมูลค่าอ่อนลง100,000แต่ก่อนเนี่ยผมอาจจะดาวน์รถได้แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยผมอาจจะยังดาวน์รถไม่ได้ซะด้วยซ้ำนะครับ100,000ก้อนนี้นะครับผมโอเคซึ่งในระหว่าง2ปีเนี่ยผมก็ถูกแค่รางวัลเลขท้าย3ตัวเท่านั้นเองนะครับผมก็50บาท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 เนี่ย เฮ้ยมีถูก100เว้ยเฮ้ย เลขท้าย4ตัวโอ้โห100ก็เนี่ยฝากมา2ปีก็ได้เท่านี้ 1,300 ก็เลย เอาออกดีกว่านะครับซึ่งวิธีการถอนสลากออมสินเนี่ยเท่าที่คิวลองเช็คในแอปนะมันไม่สามารถถอนออกได้ครับและคิวเนี่ยเคยฝากสลากออมสินไว้1ครั้งนะครับแล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยเอาไปให้แม่ลงทุนนะเคยฝากไว้แต่ก่อนประมาณ 30,000 ก็หมดไปแล้วนะฮะก็ลงทุนไปก็เจ๊งนะครับผมก็รอบนี้นะครับเราก็ต้องไปถอนเงินออกมาจากสลากออมสินนะครับวิธีการถอนนั่นก็คือนะฮะเราก็ต้องเอาบัตรประชาชนของเราแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับไปที่ธนาคารออมสินนั่นเองนะซึ่งถ้าใกล้คิวที่สุดก็คือเซ็นทรัลพระราม 9โดยการที่เราต้องใช้เอกสาร2อย่างนี้นะครับเราถึงจะถอนเงินสลากออมสินนี้ออกมาได้ซึ่งมันก็ค่อนข้างยุ่งยากสำหรับใครนะครับที่แบบเฮ้ยอยากจะเก็บไว้เป็นเงินสำรองนะครับผมแล้วก็ถอนยากๆหน่อยเนี่ยไปซื้อสลากออมสินครับรับรองถอนยากแน่นอนแล้วก็ถ้าเกิดใครแบบดวงดีๆนะก็ให้แบบถูกสลากบ่อยๆเนี่ยอาจจะได้มากกว่าคิวนะคิวได้เท่านี้ไม่รู้อ่ะคิวรู้สึกว่าเฮ้ยมันน้อยเกินไปแล้วเราอยากไปลงทุนอย่างอื่นมากกว่าแล้วก็ในชุดความคิดของเราที่มันเถียงกับเราตลอดเวลามันจะได้จบๆไปสักทีนะ ก็ไปถอนกันนะโอเคหลังจากที่เราไปถอนมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเราจะพาทุกคนอันนี้ไม่ต้องเชื่อคิวนะ เงินของทุกคนเองนะครับผมก็ไปบริหารกันเองนะครับผมคิวจะเข้า ETH 1 ไม้นะครับอยู่ที่ 75,000 บาทถึง 78,000 บาทนะครับผมอันนี้ก็ฟังกูรูมาแล้วก็ไปตี trend line มาแล้วนะครับมันมีโอกาสที่จะลงมาอีกนะปัจจุบันวันที่คิวอัดคลิปนะครับวันนี้ Ethereum อยู่ที่ 89,000 นะครับแต่เขาบอกว่าน่าจะลงมาอีกนะครับรับจุดสุดท้ายแล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าไปซื้อจุดสุดท้ายเนี่ย เราไปทำการขายเนี่ยเราน่าจะได้กำไรที่มากมายมหาศาลเลยนะครับก็มี1ไม้นะครับก็สามารถตั้งเผื่อไว้นะอีก1เหรียญนะครับที่จะเข้านั่นก็คือเหรียญคับคอยนะครับเหรียญคับคอยนะปัจจุบันวันที่อัดคลิปนะครับอยู่ที่305 บาทนะครับผมแต่ไม้ที่คิวจะตั้งนะครับอยู่ที่270อันนี้จะเป็นแนวรับสำคัญนั่นเองนะครับถ้าเราซื้อแนวรับสำคัญเนี่ยอาจจะทำกำไร 10% ได้ใน1วันนั่นเองก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับเงินของทุกคนนะครับก็ไปบริหารกันเองนะอันนี้คิวก็ ไม่ได้ชักชวนแล้วก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะซึ่งคิวก็จะบอกข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับ2ช่องทางที่คิวได้ไปลงทุนมานะอย่างแรกก็คือการที่เราฝากสลากออมสินทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราดวงไม่ดีนะครับแบบคิวเงี้ยมันก็ไม่ได้ดวงดีถูกป่ะไม่ได้ถูกรางวัลใหญ่ของเขาอะไรเงี้ยก็ได้2ปี 1,300 คิวพูดตรงว่ามันน้อยมากๆเลยครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยคิวได้ประมาณ 1% ใน2ปีมองปะถูกปะ 10% คือหมื่นเนาะ 1% คือพันนั่นเอง 1% ใน2ปีเนี่ย พูดตรงว่ามันยังสู้แบบว่าเงินเฟ้อยังไม่ได้เลยนะครับผมเพราะเงินเฟ้อต่อปีเนี่ยมันก็ 2-3% ฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิดเราเอาเงินก้อนนี้ฝากไว้นานๆน่ะผมจะจมทุนและขาดทุนครับโดยอัตโนมัติโดยที่ผมไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะก็ฉะนั้นแล้วก็จะเอาเงินก้อนนี้ออกมานะครับแต่ถ้าเกิดใครอ่ะแบบว่าเฮ้ยดวงดีๆหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะฝากเงินไว้เพื่อแบบใช้ในยามฉุกเฉินจริงๆอะไรเงี้ย เงินก้อนลงทุนเรามีอยู่แล้วนะแต่เราจะเอาเงินก้อนนี้ไว้ในยามฉุกเฉินไว้แบบเฮ้ยเผื่อต้องใช้ไอ้นี้แบบทันท่วงทีอะไรเงี้ย เราก็ฝากในรูปแบบนี้ได้ครับเพราะว่าการถอนมันยากมากอย่างเช่นที่คิวบอกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถเอาบัตรประชาชนแล้วก็หน้าบุ๊กแบงค์เราเข้าไปเปิดได้เลยนะไปถอนได้เลยนะเราต้องมีทั้งสำเนาทะเบียนบ้านด้วยนะครับกว่าเราจะถอนสลากมันออกมาได้เนาะซึ่งสลากเวลาเราถอนออกมาแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับแบบการยกเลิกการยกเลิกการซื้อสลากฉบับนั้นออกไปเลยนั่นเองนะก็ตรงนี้ก็คำนวณความเสี่ยงกันเอาเองนะครับผมและในอีกช่องทางหนึ่งที่คิวไปลงทุนนั่นก็คือคริปโตเคอเรนซีทำไมถึงอยากลงทุนช่องทางนี้อย่างแรกและเราพูดตรงว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีผลตอบแทนที่มากกว่าแต่ อย่างหนึ่งก็คือที่เราต้องแบกรับนั่นคือความเสี่ยงที่มันมากกว่าครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย เงินก้อนนี้เนี่ยถามว่าคิวจำเป็นต้องใช้ไหมนะครับในอนาคตคิวพุ่งตรงว่าแทบจะไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะก็เลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามาลงทุนในนี้มันมีโอกาสที่จะเติบโตมากกว่าฝากสลากออมสินนั่นเองคิวก็เลยเลือกที่จะมาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีครับผมซึ่งการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีด้วยเงินหลักแสนขนาดนี้เนี่ยคิวก็เลยต้องศึกษาข้อมูลมาอย่างหนักนะครับกว่าคิวจะลงแต่ละไม้เพราะว่าการขาดทุนแค่ 3% หรือ 5% หรือ 10% เนี่ยมันเป็นอะไรที่หนักหน่วงมากๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าทุกคนเนี่ยมีงบอยู่ 1,000 ใช่ไหมขาดทุนไป 10% เนี่ยแค่100เดียวเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคิวลงไป100,000ขาดทุน 10% นี่แม่งคือ10,000เลยนะอ่ะนะครับความเสี่ยงมันเยอะกว่าเวลาเราได้กลับมาก็เยอะกว่าฉะนั้นแล้วครับก็ต้องบอกทุกคนว่าไอ้เงินก้อนนี้นะครับถ้าเกิดเราจะไปลงทุนอะไรก็ลองคำนวณดีๆว่าไอ้เงินก้อนนี้เราจำเป็นต้องใช้มันเร็วมากน้อยแค่ไหนถ้าเราจะเอาไว้เป็นเงินฉุกเฉินจริงๆนะครับก็แนะนำไปฝากสลากออมสินแต่ถ้าเกิดเราแบบเฮ้ยเงินตรงเนี้ยเราอยากเอามาลงทุนมากกว่าเราอยากมาทำอย่างอื่นมากกว่าเราเก็บไว้ฉุกเฉินนานและเราก็ไม่ได้ใช้นะครับเราก็เอาเงินก้อนนี้นะครับไปลงในคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับผมในรูปแบบของคิวแล้วกันเนาะเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของเพื่อนๆทุกๆคนเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม